สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเรื่องการหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลัก10มากกว่า1 10นะคะต่อจากเมื่อวานนะคะกับคุณครูสุจิตรานะคะ เรามาดูนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะแสดงการคูณของจำนวน1หลักกับจำนวนไม่เกิน2หลักนะคะในตัวชี้วัดที่ข้อ 1.1 ข้อ 5 นะคะ มาดูสาระการเรียนรู้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลัก10มากกว่า1 10นะคะ นักเรียนดูนะคะต้อยซื้อขนม5ถุงราคาถุงละ49บาท ต้อยต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ5กลุ่มของ49เท่ากับเท่าไหร่5กลุ่มของ49นะคะหรือ5คูณ49เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาดู5กลุ่ม ของ40เรากระจายจำนวน49นะคะคือ40บวก9 5กลุ่มของ40และ5กลุ่มของ9นะคะมาดู จะเห็นว่า5กลุ่มของ49หาได้จากนะคะ5กลุ่มของ9ก็คือ5คูณ9เท่ากับ45นะคะต่อไป5กลุ่มของ40นะคะ5กลุ่มของ40ก็คือ5คูณ40เท่ากับ200 5คูณ0ได้0 5คูณ4เท่ากับ20ก็ได้เท่ากับ200นะคะ ดังนั้น5กลุ่มของ9ก็เท่ากับ45บวก200ก็ได้เท่ากับ245นะคะเรามาดู14นะคะ แสดงการคูณในแนวตั้งนักเรียนดูแสดงการคูณในแนวตั้ง49คูณ5นะคะ5คูณ9ได้45ใส่5ทด4บนหลัก10 5คูณ4ได้20กับที่ทดไว้4อีกก็เป็น24เห็นไหมคะ นะคะดังนั้น5คูณ49เท่ากับ245นะคะต้อยต้องจ่ายเงินทั้งหมด245บาท มาดูต่อนะคะ การหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลักสิบมากกว่า1 สิบ พลอยสวยขายตุ๊กตาหมีให้เพื่อน5ตัวราคาตัวละ35บาท พลอยสวย ได้เงินทั้งหมดกี่บาทดูตุ๊กตาหมี5ตัวนี่คือ5กลุ่ม นะคะของ35ดู5กลุ่มของ35เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ5คูณ35เท่ากับเท่าไหร่ มี5กลุ่มกระจาย35ออกมาเป็น30และ5กลุ่มของ5นะคะ30และ5กลุ่มของ5เอาดูนะคะ5กลุ่มของ30ก็คือ5คูณ30นะคะเดี๋ยวนะคะคุณครู ดูใหม่นะคะ5กลุ่มของ30ก็คือ5คูณ30 5คูณ0ได้0 5คูณ3ได้15ใส่15นะคะ5กลุ่มของ5ก็คือ5คูณ5 5คูณ5เท่ากับ25ดังนั้น5กลุ่มของ35เท่ากับ150บวกกับ25ได้เท่ากับ175นักเรียนเข้าใจไหมคะเข้าใจนะก็คือ30กับ5นี้มาจากการกระจายจำนวน35นะคะ มา ดูต่อนะคะแสดงวิธีคูณในแนวตั้งได้2วิธี วิธีที่1ก็คือแสดงวิธีคูณในแนวตั้งโดยใช้ในรูปกระจาย35กระจายออกมาเป็น30บวก5 5คูณ5ได้25ใส่25บวกด้วย5คูณ0ได้0 5คูณ3เท่ากับ15ได้เท่ากับ150 150บวก25 0บวก5ได้5 5บวก2ได้7 1ไม่มีตัวบวกด้วยนำมาใส่เลยก็ได้เท่ากับ157นะคะเราต้องบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะส่วนการแสดงวิธีคูณในแนวตั้งนักเรียนดูจำนวน35คูณ5 5คูณในหลักหน่วยก่อน5คูณ5ได้25ใส่5ทด2บนหลัก10ต่อไป5ไปคูณหลัก10 5คูณ3ในหลัก10ได้15บวกกับ2 10ที่ทดก็ได้เท่ากับ17ดังนั้น5คูณ35เท่ากับ175ตอบพลอยสวยได้เงินทั้งหมด175บาท เข้าใจนะคะ ทีนี้วิธีทำนักเรียนดู19คูณ3อ้าว3คูณ9ได้เท่าไหร่คะ3คูณ9ได้27ใส่7ทด2 3คูณ1ได้3กับ2เป็นเท่าไหร่คะ57ใช่ไหมคะต่อมา3คูณ7ได้21ใส่1ทด2 3คูณ2ได้6บวกกับ2เป็น8ตอบ81 4คูณ8ได้32ใส่2ทด3 4คูณ3ได้12บวกกับ3เป็น15ใช่ไหมคะ152 6คูณ5ได้30ใส่0ทด3 6คูณ4ได้24 24บวกกับ3เป็น27ได้270ใช่ไหมคะ มาดูถูกไหม นะคะ เหมือนกัน4คูณ7ได้28ใส่8ทด2 4คูณ8ได้32เป็น34 3 4 8นะคะ7คูณ5ได้35ใส่5ทด3 7คูณ5ได้35บวกกับ3เป็น38 3 8 5เอามาดู เข้าใจนะคะการคูณง่ายๆก็เหมือนกับการคูณ1 10ที่ทด1 10เพียงแต่มันมากกว่า1 10เราก็บวกเพิ่มนะคะ สรุปนะคะ การคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักมีการทดหาผลคูณได้โดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายการหาผลคูณโดยคูณที่หลัก ที่ละหลักถ้าผลคูณเป็นเลข2หลักให้ทดตัวเลขในหลัก10ก่อนแล้วไปรวมกับเลขหลัก ทางไปทางซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 92 นะคะต่อจากเมื่อวานง่ายๆนะคะ นะคะวันนี้ก็นะคะคุณครูก็ขอ สวัสดีนักเรียนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะจะขึ้นการหาแล้วนะคะจุดปัญหาก่อนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน